เบนซ์ได้พูดไหมว่าเขาเป็นคนจีบเรา
ไม่ได้บอกค่ะ <laughs> เล่าเลยค่ะ
อ้าวที่อย่างเงี้ยไม่พูด มิกไปทำพิธีกรให้กับช่อง3ที่งานกาชาด
ค่ะ
แล้วมิกเดินลงเวทีมาแม่บอกว่าจีบเบนซ์มาดิจีบเบนซ์เบนซ์มันชอบคนตลก
อา
เราหันไปอ๋อผมไม่ชอบแบบนี้ครับแล้วก็เดินไปเลย
แรงมาก
เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มาพูดไม่ดีเกี่ยวกับเบนซ์น้องมันก็ดูเป็นเด็กดีไม่น่าใช่นะอยู่ดีๆเรานั่งแต่งหน้าเข้าฉากอยู่เบนซ์มานั่งข้างๆบ๊อบบอกน้องรู้จักคนชื่อนี้ไหมรู้จักค่ะ พี่ว่าเขาพูดไม่ดีเกี่ยวน้องลับหลังนั้นระวังไว้หน่อยแล้วกันแค่นั้นผ่านไปอีกประมาณเดือนหนึ่งมั้งไปงานจำได้เลยสเตททาวเวอร์งานเสื้อลาคอส
ค่ะ
ที่แรกที่เจอกับเบนซ์เราก็กลุ่มแล้วไงและภาพที่เห็นคือเบนซ์น่ะยืนคุยกับผู้ชายคนนี้
คนที่เล่าให้เราฟังอะเหรอ
คนที่เราเล่า
อา
ซึ่งไอ้วันที่เราบอกอะเบนซ์บอกอ๋อหนูไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นเลยหนูก็แอบระวังอยู่พี่มันอย่างงู้นอย่างนี้แบบเมาส์สไตล์เมาส์แล้วก็แบบไหนบอกไม่คุยแล้วแค่นั้น
อาๆๆๆๆๆ <laughs>
นั่นคือจุดเริ่มต้นอยู่ดีๆมีใครไม่รู้มาดึงเสื้อเว้ยดึงเสื้อแล้วล้วงเข้าไปในกางเกงหยิบโทรศัพท์เราออกมากดเบอร์แล้วก็บอกเดี๋ยวหนูจะโทรไปอธิบายทุกอย่าง วันรุ่งขึ้นนายโทรจริงๆไม่ใช่นะพี่คือหนูก็ต้องมีมารยาทของหนูในการคุยแล้วก็อะไรวะแล้วอธิบายทำไมเราไม่ได้อยากรู้
เออ อ๋อโทรมาอธิบายว่าภาพที่เห็นคือ เออๆๆๆ
แล้วหลังจากนั้นนางก็ message มาเรื่อยๆเลย Good morning ค่ะกินข้าวยังคะ Good night ค่ะ
เฮ้ย
ซึ่งเราก็แบบส่งมาทำไมวะ
อา <laughs>
ส่งมาหากูทำไมวะช่วงนั้นเราก็ฮอต
ตอนนั้นยังไม่แบบ อาเราก็มีแบบว่า